วันนี้เราอยู่กับช่องของ
น้องเปียโน Channel รีวิวแหลกวู
รีวิวแหลกวู้ฮู้อาจจะถืออะไรไปไหนเนี่ย
อ๋อหนูถือขนมอ่ะพอดีว่าเอ้า
ฮะ ไหนอ่ะเอาไปอยู่ทางไหน
พอดีว่าหนู หิวอ่ะหนูก็เลยซื้อขนมมากิน
นี่เหรอนั่งด้วยคนทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กับ brookhaven อีกแล้ววันนี้เราจะไป
พอวัน
ฟรีสไตล์กันอีกวันหนึ่ง
พอ Brookhaven เนี่ยมันดังใช่ไหมพ่อ
ใช่ มันเอา พ่อกลายเป็นคนหูแหลมทำไมมา Brookhaven เป็นคนหูแหลมตลอดเลยไม่เข้าใจ
โอ๊ยอย่างนี้พ่อก็
เอาเราจะเปลี่ยนกันทุกคนนะนี่เราเปลี่ยน
กดจึ๊บ
โอ้โหมาแล้วนี่แหละหน้าตาพ่อที่แท้ทรูนี่อย่างเทพ
พ่อหนูว่าเดี๋ยวหนูจะไปสร้างบ้านพ่อก็มาอยู่กับหนูนะ
สร้างบ้านอีกแล้วไปลุยกันตอนนั้นสร้างบ้านเนี่ยพ่อบอกว่าไม่เอาพ่อจะเป็นคนเล่ร่อนก็ไปสร้างบ้านให้พ่อทำไม
พ่อจะเป็น พ่อ เมื่อ
ฮะ
วันนั้นน่ะทำไมพ่อวันนั้นน่ะทำไมพ่ออยากเป็นคนเล่ร่อนหรอ
เอาจะไม่ได้ไปนอนบ้านคนอื่นไปเรื่อยๆขอเขานอนไงไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟไงลูก ไม่ดีเหรอ
โอ้โหไม่ดีหรอกพ่อ
อ่ะไหนบ้านใครเป็นบ้านใคร อ่ะเราสร้างบ้านอยู่ด้วยกันนี่แหละพ่อจะอยู่กับหนูเนี่ยไปดูซิบ้านหลังไหน
พ่อมานี่หนูอยู่บ้าน
เฮ้ยมาแล้วเนี่ย <coughs> ดูซิมีเงินบ้านหลังนี้ใหญ่แค่ไหนดูก็ดูก่อนซิ เปียโนชาแนลอ้าว มันเป็นบ้านหนูแล้วดิ
ไม่เอาหนูก็ให้พ่อเป็นรูเมท
โอ้ดีได้เลยไหนเปิดซิบ้านเอาเอ้ยเอ้ยบ้านนั้นบ้านใครน่ะ
บ้านหนูปลูกสวน
โอ้ สวย สวยมากมีสวนหน้าบ้าน
หนูปลูกสวน
ทุกคนมาสำรวจกันแล้วอันนี้เป็นสวนflower นะ
พ่อดูสิแล้วหนูมี
สวนดอกไม้ข้างบนมีโอ้มีกังหันลม
พ่อมีอีกาด้วยนะบ้านหนูอ่ะหนูทำ
หุ่นไล่กา
ใช่มีหุ่นไล่กาแล้วหนูทำ
อันนี้จะข้าวโพดหรือเปล่าโอ้โหแล้วมีถังน้ำนะครับไว้รดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะทุกคนนะ เอ้ย
เอ้า แม่หนูหายไปไหนหรือว่ามันออกไปหากินหรือเปล่า
ที่สำคัญนะที่ชอบมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรเหรอ
เนี่ยที่นั่งตรงเช้าเนี่ยมานั่งรับบรรยากาศดูต้นไม้ดอกไม้ขึ้นนะโอ้โหลมเย็นเลยนี่บ้านในฝันชัดๆอย่างกับคาเฟ่เอ้ยตรงนั้นมีอะไรไปดูต้นไม้สีส้มเอ้ยสีเหลือง <laughs> กับสีแดง นี่ไงอ่ะเราไปเข้าบ้านกันเถอะน้องเปียโนไปพาพ่อไปบ้านซิข้างในมีบ้านยังไง
หนูให้พ่อเป็นรูเมทแล้วนะ
โอ้โหมันมีไอ้ที่รดน้ำต้นไม้อ่ะรดน้ำก่อนสิแช่แช่
พ่อ
แช่อ่ะพอ
เข้ามาบ้านหนูก่อนสิ
อ่ะเข้ามาแล้ว
หนูให้พ่อเป็นรูเมทแล้วนะ
โอ้โหนี่เป็นห้องอะไรทุกคน นี่ห้องนั่งเล่นนะเขาเรียกว่าliving room นี่ โอ้โห
พ่อเดี๋ยวหนูพ่อลองไปนอนสิหนูให้
สำรวจก่อนในทีวีอยู่ตรงไหนเอาถือเอาอันนี้เป็นห้องครัวนี่อ๋อทีวีอยู่ตรงนี้ เปิดทีวีสิ brookhaven ทีวีโอ้ดูหมา
ดูอะไร
โอ้โหดูอะไรก็ไม่รู้
นี่ดูโอ้โห
เดี๋ยวเจ้าหมาน้อยอ่ะเฮ้ยเปิดครัวสิเปิดตู้เย็นมีอะไรกินโอ้โหโนมาสิเพียบเลย
น่ารัก
อือหือ
พ่ออย่าเปิดตู้เย็นเล่นสิไม่งั้นเดี๋ยวแม่หนูด่าว่าใครมาเปิด
อ้าว พ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวพ่อไม่มีแม่หรอก <laughs>
แม่หนูอ่ะ
เอ๊ะไอ้นี่ทีวีอีกเหรอเนี่ยเอาไม่ใช่
พ่
อ่ะโอ้ยเตียงนอนนู่นทำไมเตียงนอนมันอยู่ตรงนี้
อลองมานอนสิหนูให้พ่อเป็นรูเมทแล้ว
อ่ะมา เอามาเรามานอนด้วยกัน
พ่อลองนอน
sleep
หนูให้พ่อเป็นรูเมทแล้ว
อ่ะหนูนอนกับพ่อสินอนข้างกันสิ
พ่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูขอไปสำรวจบ้านก่อนนะ
เอาก็ไปด้วยกันสิถ้าอย่างนั้นน่ะไป เราไปดูอันนี้เอามานั่งทำไมตรงนี้
เมื่อเช้า
ชั้นสองเหรอ
หนูแปรงฟันไม่สะอาดหนูขอแปรงฟันที่นี่เลยนะเพราะกลัวพ่อปากเหม็น
อ๋ออันนี้ห้องอาบน้ำเหรอ ไหนกดอาบน้ำมันอุ้ยเอาไปดังอึเสร็จแล้วบุ๋ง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 อ้ายไม่ใช่ฉันจะอาบน้ำ โอ้โหอาบน้ำทั้งที่เปียกเลยอยู่อย่างนี้เลยโอ้โห หน้าตาสดชื่นมากอ่ะพอละ
พ่อ เดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกโอ้
อ่ะบุ๋ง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  เฮ้ยไปอยู่ชั้นสองหรือยังบ้านชั้นสองไปดูหรือยัง
พ่อ มาดูรถหนูสิดูรถหนู
เป็นโนไม่ได้มีชั้นสองเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเห็นต้องมีนะ อ๋อเป็นบ้านชั้นเดียวโอเค แล้วจะเปิดบ้านยังไงเนี่ย อ้าว
แบตหมดนะฮะ
อ้าว อ่ะน้องไปดูกลับเข้ามาหรือยังตอนเนี้ยเราไปดูใหม่สิโอ้โหมาอีกทีมืดเลยแล้วพ่อจะไปทางไหนน่ะ
หนูเข้ามาแล้ว
อะโนขึ้นบนสะพานนี้ไปใช่ไหม
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้พ่อกดบ้านไปแล้วใช่ไหม
อ๋อกดบ้านเลย
สมมติว่าพ่อกดบ้านพ่อก็เลื่อนหาบ้านหนู
อ๋อไหนล่ะหลังไหนล่ะ
นี่บ้านหลังนี้
อ้าวล่ะโอ้โหกลับมาคืนแล้วบ้านของเรา บ้านหลังนี้มันดีนะ นอนหรือยัง มีใครอยู่ไหม ทำไมมืดขนาดนี้ทำไมไม่เปิดไฟ
อ๋อพอดีว่าวันนี้หนูรีบนอนจะพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียน
อ้าว อ้าว เปิดไฟสิ ไฟไม่เห็นเปิด
พ่อมานอนกับหนูสิพ่อต้องไปอาบน้ำก่อน
อ้าวเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
น่ายามา
ไม่ต้องเปลี่ยนนะเออยายามมา
เดี๋ยวทุกคนอัดใหม่ก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร อัดต่อได้เลยนี่ อาบน้ำก่อนนะ
พอดีว่าวันนี้หนูมีงานหนูก็ต้องเลยดู iPad ว่าครูเขาติวยังไง
เออฮะ
ว่าพรุ่งนี้หนูสอบอาจจะได้เกรด A มั้ง
เกรดเอแก เช้าหรือยังล่ะเนี่ยอยากให้มันเช้าเร็วๆไม่เห็นเช้าสักที
พ่อ
ฮะ
รีบมานอนกับหนูเร็ว
โอเคอ่ะไปนอนไปจะได้
เดี๋ยวหนูติวภาษาไทยก่อนเพราะภาษาไทยหนูได้เกรด F
ไม่เห็นนอนได้เลย
ตลอด เอ้าหนูยังไม่ได้เอาพ่อเป็นรูเมท
อ้าว อ๋อต้องเอาเข้ารูมเมทก่อนถึงจะนอนได้วิธีการก็คือ กดที่คนนะครับแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์กันเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหม
กดรูเมทแล้วพ่อลองมานอนอันใหม่สิ
sleep อ๋อนอนได้ละโอเค อย่ากลสิ บอกว่าอย่ากล ว้ากลอยู่นั่นแหละ
เอกเช้าแล้วจ้า
เอาเช้าแล้วเหรอตื่นฮะ
สมมุติไง
เช้าแล้วทำไมมืดแสนมืด โอ้โห
สมมุตินะพ่อ
โอ้โหไปดูน้ำต้นไม้เร็วเช้าแล้ว เปิดบ้านยังไงเนี่ย
สมมุติว่ามันมืดอยู่แต่ว่าสมมุติว่าเช้าได้ไหม
นี่ไง อ๋อเที่ยงคืนอยู่เลย
ไม่สมมุติพ่อ
เอาสมมติรดน้ำต้นไม้เลย
ลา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 วันนี้สระผมตอนเช้าดีกว่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่รดน้ำต้นไม้แต่เช้า ไอ้หุ่นไล่กา เจ้าหุ่นไล่กา นอกจากไล่กาไล่นกได้ไหม เราต้องเข้าไปดูซิว่าห้องนี้มันเป็นบ้านของใครของเราหรือเปล่าอ๋อมันมี ห้องอันนี้อีกห้องหนึ่งนี่โน มันเป็นโรงเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าหรือเปล่า เนี่ยโอ้โห ไปไหนต่อดีโน
พ่ออย่าพึ่งนะเดี๋ยวหนูขอ เปลี่ยนชุดก่อนนะ
พ่อจะเปลี่ยนด้วยเหมือนกันเอาไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึงง่วงจริงๆแล้วตอนนี้
พ่อเร็วๆสิ
มันเข้าไม่ได้น่ะ
พ่อเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะ
เนี่ยมันออกไม่ได้สักทีเป็นอะไร
พ่อเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะพ่อไม่ต้องมาส่งหนูนะ
โอเคได้ไม่ส่งก็ได้ คลานดีกว่าคลานเล่นดีกว่าโอ้งงงงงงง ลูกสาวไม่ให้ไปส่ง เสียใจ
ไปส่งก็ได้ไปส่งก็ได้ ไปส่งก็ได้ไปส่งก็ได้พ่อ
เย่ ดีใจดีใจ เย่ ยาฮูให้ไปส่งแล้วลูกให้ไปส่งแล้วลูกให้ไปส่งแล้วลูกให้ไปส่งแล้ว
พ่อ
ลูกให้ไปส่งแล้ว
กดอุ้มหนูสิ
ประมือ
พ่อกดอุ้มหนูสิ
อุ้มเหรออุ้มปึ๊บ
กดตัว
อ๋อ มันต้อง เลิกก่อนเลิกทำท่านี้ก่อนทำยังไงเลิกทำท่ากดตรงไหนอะ
กดตรงนี้
อ้าวคราวนี้ก็มาอุ้มลูก มาให้พ่อมาส่งเถอะ ขี่หลังมาเลย มาสิ ไป
เดี๋ยวหนูโอ๊ยพ่อเดี๋ยวหนูบอกโรงเรียนนะพ่อลงตรงนี้
อ่าฮะ ลงนี้นะ ไป
ล็อกบ้านก่อน พ่อยังไม่ดับพ่อยังไม่อาบน้ำพ่อช่างเถอะไปส่งหนูก่อนนะ
โอ้โหขี่คอขนาดนี้ไม่ต้องอาบหรอกเหนื่อย กลับมาต้องอาบอีกรอบอยู่ดี
ถึงแล้วลงถึงโรงเรียนแล้ว
ไหนโรงเรียน
นี่ไงบ๊ายบายค่ะคุณพ่อ ตามหนูมาทำไมพ่อไม่ใช่นักเรียน
พ่อจะแวะไปหาครูเขา แวะไปดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
คุณครูเขายังไม่มาเพราะวันนี้หนูมาคนแรกคุณครูคณิตศาสตร์ยังไม่มาเพราะเขามาสายนิดหน่อย
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหวาดรูปเหรอ
พ่อ ออกไปสิพ่อก็ไปบ้านสิพ่อก็ไปบ้าน
อ้าว ไปบ้านเราใช่ไหม
ใช่อยู่ไหน
บ้านที่สองอ่ะ กี่ชั้นนะหนึ่งชั้นหรือสองชั้น
หนึ่งชั้น นี่ไงเดี๋ยวหนูเปิด
โอ้โหมันจะหมดเวลาแล้วโนจะ5 นาทีแล้วไปได้ยังปิดคลิปหรือยัง
ปิดคลิปแล้ว
โอเค
งั้นวันนี้เราก็ขอลาก่อนนะคะ
แล้วกลับมาพบกับความสนุกสนานใหม่ในช่องของ
น้องเปียโนเชนแนลรีวิวแลว
Channel รีวิวแหลกวู้
ู